บุญเหลือพารวยรูดวิ่งวันนี้765นะครับท่านผู้ชม765นะครับ
สวัสดีครับ FC แฟนช่องบุญเหลือพารวยนะวันนี้เจอกันอีกแล้ววันที่ 20 นะครับผมเดือนพฤศจิกา 2563 มาเรามาวิเคราะห์กันเหมือนเดิมหวยฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ใช้ได้ทั้ง 3 นอยนะครับผมมาก่อนไปก็ฝากด้วยนะครับผมท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินเนาะก็ฝากเข้าไปกดไลค์เพจฮานอยบายบุญเหลือพารวยด้วยนะครับผมทาง Facebook เนาะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเนาะจะได้สะดวกขึ้นนะสำหรับท่านที่เล่น Facebook อยู่แล้วนะก็มีคลิปลงทุกวันช่วง 11 โมงก็ ฝากไว้ด้วยครับผมก่อนไปก็ ฝากไว้ด้วยครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางย้ำนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันนะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะผมในการรับชมนะก็ทางช่องเป็นเพียงแนวทางก็ย้ำทุกคลิปนะผมท่านผู้ชม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยคลิปด้วยก็ฝาก รูปวิ่งบุญเหลือพารวยวันนี้เสนอที่765นะครับผม765ก็ขอบวก5มาตัวหนึ่งนะครับวันนี้นะก็รูดวิ่งก็765จะรูด7ก็71 72 73 74ก็วิ่ง6ก็สุดแต่ท่านผู้ชมนะรูดวิ่งก็765นะครับผมท่านผู้ชมก็ฝากไปด้วยนะก็น่าลงทุนนะครับ76นี่ก็อย่าขาดนะครับท่านผู้ชมก็น่าลงทุนนะ76 75ก็ได้หมดนะครับผมมา ตัวเจาะของเราเลยครับผมตัวเจาะวันนี้เป็น76128นะครับผมตัวเจาะ76128ก็จะจับหลักหน่วยหลักร้อยก็สุดแต่ท่านผู้ชมนะครับนอกจากทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับนะ76128นะครับผมสำหรับท่านที่ฟังไม่ทันหรือไม่มีอุปกรณ์ในการจดเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวทางแอดเปิดให้แคปนะครับผมเนาะเดี๋ยวเปิดให้แคปทางท้ายคลิปเนาะก็ แคปได้นะท้ายคลิปนะอ้าวต่อตัวเด่นของเราเลยนะครับนะ64ครับ12ครับ18นะครับผม08แล้วก็76 78นะตัวเด่นของเรานะ ย้ำอีกครั้งนะครับผมนะ64 12 18 08 76แล้วก็78นะตัวเด่นของเราอ่ะต่อตัวรองเลยเนาะท่านผู้ชมนะ17นะครับผม16ขออภัยครับ61 27 36 89 26เนาะตัวรองของเรานะอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับผม17 61 27 36 89 26นะครับผม ต่อตัวกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม50นะครับ51 75 68 24 95นะ ย้ำอีกครั้งนะครับผมตัวกันเนาะ50 51 75 68 24 95นะครับผมมาต่อตัวเบิ้ลเลยครับผมตัวเบิ้ลแอดกันไว้นะวันนี้นะ1133นะตัวเบิ้ลนะครับผมท่านผู้ชม1133อ่ะ3ตัววันนี้มีให้ด้วยครับผม690ครับผม690 327ครับผม327นะ3ตัวของเราก็ มีให้ด้วยนะ690แล้วก็อีกตัวก็327นะครับผมท่านผู้ชม ขออภัยครับ <laughs> สำหรับสายแคปนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้แคปครับสายแคป มองเห็นไหมครับ สายแคปนะครับผม ครับเจอครับผม สายแคปครับผมแคปได้ครับผม โอเค ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมฝั่งนี้นะกดติดตามกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราเนาะก็ฝากไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ